สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกของช่องโจสองสี 24, แล้วก็หวยเด็ดสองสีทุกท่านนะครับวันนี้เนาะวันนี้แล้วก็วน,น,วกนี่ครับรับบริจาคจากเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแล้วก็จะนาชุดชุด PPE เนี่ยไปบริจาคที่เรือนจําที่จังหวัดลบบุรีนะต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนี่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางทางเราได้เอาชุด PPE ชุดนี้เนี่ย,ยไปบริจาคที่จังหวัด้อยเอ็ดมานะครับแล้วก็ไปลงในเพจในลงใน Facebook ส่วนตัวผมด้วย แล้วก็ลงใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็นี่นะครับมาดูใกล้ๆนะครับมาดูลง YouTube ส่วนตัวด้วยแล้วก็พบว่ามีมีเพื่อนในกลุ่มที่รู้จักกันนั่นแหละเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับเขาบอกว่าเอ้ยเอามาบริจาคที่เรือนจำลบบุรีด้วยสิสงสารพี v ่ๆเขานะครับก็ในเรือนจำเราไม่รู้นะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะในเรือนจำก็เจ้าหน้าที่ทุกคนข้างในนะก,ก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็แค่พยายามใส่ตัว ตัวนี้ซึ่งซึ่งไม่พอนะบางคนสาใช้แล้วเอามาซักซักซักนเนี่ยก็เป็นตัวนี้นะครับเขาก็เลยขอตัวนี้มาผมก็เลยมามามาเชิญชวนเพื่อนๆในกลุ่มนะครับร่วมบริจาคด้วยกันนะครับผมผมร่วมเป็นผมเป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับเป็นเป็นคนที่จะนําพาตัวนี้นําตัวเนี้ไปบริจาคให้ทุกคนนะครับที่จังหวัดลบบุรีนะครับตัวนี้เป็นเป็น75แกรมนะครับนี่ครับ75กรัมนะแกรมครับ75แกรมนะครับเป็นเป็น PPE 75แกรมนะครับจำนวน100 100ชุดแล้วก็ส่วนตัวของผมเอง1ชุดนะครับเอาไว้ใช้เท่ๆ1ชุดนะครับก็โอเคยังไงกงขอตัวเดินทางไปก่อนนะครับฝากคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับก็นี่ครับขอบคุณทุกแรงใจนะครับไปตามไป <laughs> ตอนนี้แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ลบบุรีเรียบร้อยนะ,นะตัวเมืองเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอเพื่อนนะครับติดต่อติดต่อเพื่อนที่ที่ติดต่อทางเรือนจาลบบุรีไว้นะครับชื่อแก้วนะคับน้องเพื่อนแก้วปนิสานะครับก็ที่เป็นคนติดต่อมาว่าเอออยากได้ชุด ppe ไปมอบให้กับไปมอบให้กับทางทางเรือนจํานะครับผมก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนเพราะว่าผมเข้าไปเฉยๆยเนี่ยมันก็น่าจะเข้าไปยากนิดนึงทางเรือนจำนะครับเขาเป็นสถานที่ปิดด้วยก็ไม่ยอม มันต้องมีคนประสานงานไว้นะครับก็เดี๋ยวรอแก้วนิดหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็วันนี้ก็ลงไปนะครับ6ตัวตรงแล้วเรียบร้อยนะใคร <S <S อยากได้ก็เข้าไปดูในในในคลิปคลิปต่อไปนะคลิปคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปนะก็เป็นหกตัวตรงนะครับ6ตัวตรงนะเป็นเป็น614นนะครับซื้อไว้ติดไว้นะครับ3ตัว6 1หนึ่งถ้าเป็น6ตัวตรงผมจําไม่ได้นะ6ตัวตรงนะ่าจะเป็น2 72หรือเปล่านะครับ 272614หรือเปล่านะลองลองเข้าไปดูนะครับก็ก็โอเคนะครับเดี๋ยวถึงเรือนจำเป็นไง,งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆเนาะโอเคครับ So much love to give เราไม่เขีเขาไปเลยเรื่องปัญหาอะไรติดการสวัสดิการ,ร,รต้องมาทำอดีตเป็นของพยาบาลพยาบาลต้องนอนก,กินที่นี่เลยต้องดูแลเขาตลอดเวลานะครับตรงนู้นจะเป็นศูนย์ผักคอยที่ติดเชือ้อไอ้ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ตักตีนในเรือนจำไม่ติดเดียวเหรอะะครับท่านตอนนี้ตอนที่การสอบสวนร่วมต้องถ้าติดคนหนึ่งถือว่าติดหมดอมันจะพ้อยลาไปเรื่อง แต่เราต้องเซฟเจ้าที่ไว้ก็ยังถือว่าควบคุมได้อยู่ควบคุมได้ก็ยังถือว่าควบคุมได้เพราะว่าเรา, <c oughs> เ,ราเราทำเนี่ยเราต้องทำคือว่าเราอยากให้มันไปทีละหน่อยอ่ะที่ไหก็ต้องหมดจากสิบก็จะสิบสวันเดี๋ยวจะออกเลยสิบอะไรับยังไ,ไม่รู้เลยกางตรวจอยู่คือครบเชื่อเรื่อยๆแต่ไม่เยอะเยอะไม่เยอะไงเชื่อทีนนะ่ท 100, 200, ละร้อยสองร้อยเราก็ควบคุมได้ยาตอนนี้ขายยาพัสดอะไรตัก็เป็นกำลังใจให้เนาะตอนนี้สู้ๆครับผม <c oughs> ทุกที่ถ้ามีหมู่ชนมากก็ต้องมีจิตครับก็ผมผมจากจ้องช่องโจ้สองสีแล้วก็หวยเด็ดสองสีนะที่ทํา y o YouTube อยู่ก็ก็กับเพื่อนๆในกลุ่มก็เห็นว่าที่นี่ยังขาดแคลนก็เลย่ารวมระดมทุนเป็นชุด PPE 1 0หนึ่งหนึ่งชุดแล้วก็พวกน้ำดื่มอะไรเนี้ยน่าจะยังไม่มีนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาบริจาคนะครับก็พอจะช่วยเหลือที่นี่ได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะอะไรอย่างนี้ก็ ร่วมร่วมร่วมรู้ใจกันครับผมก็ในส่วนของเรือนจำกลางลบบุรีก็ในในส่วนเนี้ยเราเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแลผู้ถังเราเพื่อเพื่อเพื่อรักษาสุขภาพครับผมก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะฮะที่สนับสนุนภารกิจของเราครับผมได้เลยช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะก็ก็หวังว่าจะไปช่วยอะไรในส่วนของเรือนจำลบบุรีได้ไม่มากก็น้อยนะครับอะไรวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ you you, do to know? about because. want well, been thinking about you. and Well, I've have think I have listen because ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะแก้วเนาะทั้งหมดนี่ที่ที่ที่เอามาเป็นชุด p p e 75แกรมนะครับที่ก็เดินทางมาที่เรือนจํากลางจังหวัดลพบุรีเนาะเนาะแก้วแก้วนี่ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียน Oh. เรียนมหาลัยปริปรญญาตรีนะครับก็เป็นคนที่ติดต่อมาว่าว่าที่นี่ขาดแคลนใช่ไหมใช่ใชไหมขาดแคลนเยอะเลยนะครับก็ได้เอามาให้นะครับจริงๆอยากได้เ9 5ด้วยแต่ว่างบหมดมีงบแค่นี้แต่ว่าเ <laughs> ข,ข้าหน้าเนาะไ,ไรข้าหน้าก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใครที่อยากได้หกตัวตรงๆราง,รงวัลที่หผมให้ไปแล้วนะสองสองเจ็ดสอง หกหนึ่งไปดูเอาเ้อคลิปก่อนหน้านี้ผมกำลังลงไปด้วยนะสีหกตัวตรงระวันที่หนึ่งนะฮะหาซื้อติดไว้นะครับก็วันนี้อยู่ที่จังหวัดลบบุรีก็ดีใจได้เจอเพื่อนเนาะมีอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่ามาตรการที่นี่เขาจะให้ทานข้าวหรือเปล่าถ้าไม่ให้ทานก็คงต้องต้อง,องกินมันในรถนี่แหละเนาะเออ่ะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการทําคลิปดีๆแบบนี้ส่วนคลิปหวยเดี๋ยวผมจะลงให้ใหม่เรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับโอเคเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนผมมีคลิปอะไรใหม่ๆอะไรอย่างนี้ผมก็มาลงให้ดูเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็ว <'m> ันนี้ไปก่อนนะแกเนาะโอเคแล้วพบกันใหม่คร <"Okay, S 2> ับบ <"Okay, S 2> ๊ายบาย